มองดูใจ ปฐมบท พระแท้อยู่ที่ไหน มองดูใจ การเดินทางกลับสู่ใจเพื่อระลึกถึงความศรัทธาที่แท้จริงในตัวเรา ปฐมบทนี้คือจุดเริ่มต้นของการเดินเข้าในใจ ที่จะชวนคุณกลับมาทบทวนคุณค่าที่แท้จริงของศรัทธา หลังการโต้เถียงที่ร้อนระอุของคนภายนอก ในช่วงที่วงการยังโต้เถียงกันว่า อะไรคือพระแท้ อะไรคือพระเก๊ เราขอชวนคุณมองข้ามรอยตัดและราคา แล้วกลับมาตั้งคำถามสำคัญที่สุดกับหัวใจตัวเอง พระแท้อยู่ที่ไหน อยู่ในวัด อยู่ในร้าน หรืออยู่ในใจของเรา เราอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาพระที่ดีที่สุด แต่บางทีเราอาจลืมหาพระที่อยู่ในใจตัวเอง คุณเคยหยุดมองดูข่าว การโต้เถียงของเซียนพระ ที่กำลังตัดสินว่านี่คือพระแท้ ส่วนนี่คือของปลอม บ้างไหมคะ ในนาทีที่โลกกำลังตัดสินคุณค่าของพระด้วยรอยตัดและราคา บนโลกนี้มีสิ่งใดที่สามารถตัดสินศรัทธาของใครได้ ด้วยกล้องส่องพระเพียงอันเดียว เมื่อตอนเด็กๆ เราอาจแค่ทำตามผู้ใหญ่ ยกมือไหว้ตามแบบเรียน แต่เราเคยถามตัวเองไหมคะ ว่าเรากราบสิ่งใดอยู่จริง ๆ ความโง่ทางใจที่ทำให้เราต้องรู้สึกทุกข์กับเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่แค่การไม่รู้หลักวิธีดูพระ แต่อยู่ที่การที่เราตาบอดต่อความจริงที่ว่า คุณค่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่เคยถูกสร้างจากโรงงาน แต่สร้างจากใจของเราเองต่างหาก เมื่อเรามองเห็นผิดเป็นถูกซ้ำๆ ความเคยชินนั้นก็กัดกินใจเรา จนเราเชื่อผิดๆว่า ต้องเป็นเจ้าของวัตถุราคาแพง เพื่อแลกมากับความสบายใจ มองดูใจนำพาคุณค้นพบความจริงกับสามมุมมองที่บาดลึกด้วย มุมมองที่หนึ่งคนโง่คือคนที่ถูกวัตถุครอบงำ เรามาดูมุมมองของคนโง่ กันค่ะ คนโง่ กราบพระเพราะกลัว กลัวโชคร้าย กลัวเจ็บ กลัวเสียบางสิ่งที่ยึดไว้ในชีวิตไป พระจึงกลายเป็นของขลัง ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ เขากราบเพื่อขอ ไม่ใช่เพื่อระลึก และยิ่งขอมาก ใจยิ่งห่างจากศรัทธา พระที่แท้ไม่ใช่วัตถุที่ปรุงแต่ง แต่คือความดีที่เรายังไม่ได้ทำ การเชื่อแบบนี้มันเหนื่อยมากเลยนะคะ เหมือนเรากำลังแบกของที่หนักอึ้งโดยไม่รู้ตัว มุมมองที่สอง คนฉลาดคือคนที่ใช้เหตุผลแต่ยังไม่ถึงใจ ต่อมาคือมุมมองของคนฉลาด คือคนที่พยายามหาความจริงแต่ยังไม่ถึงแก่นของหัวใจ คนฉลาด ศึกษาธรรม รู้พระคัมภีร์ แต่บางทีก็ยังเผลอใช้ความรู้เพื่อพิสูจน์คนอื่น มากกว่าจะมองที่ใจตนเอง เขารู้จักพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ทุกข้อ แต่ยังไม่เคยสัมผัสว่า คุณนั้นอยู่ในลมหายใจของตัวเอง เราเข้าใจดีค่ะ ว่าการพยายามปล่อยวางมันเหนื่อยมาก แต่ศรัทธาที่แท้จริงไม่ได้ต้องการความพยายาม เพียงแค่ต้องการการเห็นที่อ่อนโยนเท่านั้นเอง พระแท้ไม่จำเป็นต้องมีรอยยิ้มบนพระพักตร์ที่งดงาม แต่อยู่ตรงที่ใจเรายังระลึกถึง ความดี ความจริง และความเมตตาได้หรือไม่ มุมมองที่ 3 คนมองดูใจ คือคนที่ผู้เห็นความจริง และสุดท้าย มุมมองของคนมองดูใจ พวกเขาไม่ได้พยายามทำใจ แต่เห็นคุณค่าของพระที่ถูกหล่อขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ ลองนึกถึงเวลาที่เรากำทรายไว้แน่นเท่าไหร่ ทรายก็จะยิ่งร่วงหลุดไปจากซอกนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้น ศรัทธาก็เช่นกันค่ะ เมื่อคุณคลายมือออกจากวัตถุที่ปรุงแต่ง ความเบาที่แท้จริงของใจก็จะอยู่กับเราได้นานกว่าเสมอ พระแท้ไม่ได้อยู่ที่ทองหรือโลหะ แต่อยู่ในใจที่รู้ รัก และเมตตา ขอให้คุณลองหลับตา หายใจเข้า ช้าๆ แล้วถามใจตัวเองเบาๆว่า ฉันกราบพระ เพราะอะไร เพื่อให้เรารู้ว่าศรัทธาที่แท้ไม่ต้องมีราคา แต่อยู่ในใจที่พร้อมจะกลับมาดูตัวเอง และอย่าลืมถามตัวเองอีกครั้งนะคะ ว่าวันนี้คุณมองดูใจแล้วหรือยัง ตอนหน้ามองดูใจตอนที่ 1ของฉัน เราจะพูดถึงการยึดที่เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัว แล้วค่อยๆพาเรากลับมาดูใจที่อยากเป็นอิสระ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ หากวันนี้โดนใจกด like and subscribe แล้วคอมเมนต์ด้านล่างว่า พระแท้ในใจคุณคืออะไร ใจพร้อมฟังค่ะ เพราะเราเดินทางด้วยกัน